องค์ประกอบที่ 1 นโยบายของโรงเรียน กิจกรรมที่ดำเนินการ 1. ได้แต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมสุขภาพของโรงเรียนบ้านหนองโนน้อย ซึ่งประกอบด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานครูที่ปรึกษา ตัวแทนผู้ปกครองนักเรียน นักเรียนเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และผู้แทนองค์กรในชุมชน เพื่อชี้แจงวัตถุประสงค์และความสำคัญในการจัดกิจกรรม โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ มีการประชุมอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง 2. คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมสุขภาพของโรงเรียนบ้านหนองโนน้อย ประจำปีการศึกษา 2559 ได้มีนโยบายส่งเสริมสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาสุขภาพนักเรียน การเฝ้าระวังและแก้ปัญหาสุขภาพ การพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพตามสุขบัญญัติแห่งชาติ การคุ้มครองผู้บริโภคในโรงเรียน การส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแก่นักเรียน การส่งเสริมสุขภาพจิต และเฝ้าระวังพฤติกรรมเสี่ยงการพัฒนา องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการในโรงเรียน กิจกรรมที่ดำเนินการ โรงเรียนมีการจัดทำแผนปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับงานด้านส่งเสริมสุขภาพ และมีคณะกรรมการที่ประกอบด้วยบุคลากรในชุมชน เป็นผู้รับผิดชอบร่วมประชุมชี้แจง รวบรวมปัญหาและการต้องการโดยใช้กระบวนการกลุ่มมี การใช้ทรัพยากรภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์ เกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพ การปฏิบัติงานของผู้นำนักเรียนฝ่ายส่งเสริมสุขภาพ ฝึกให้นักเรียนได้กล้าแสดงออกและมีการเฝ้าระวังและแก้ไขสุขภาพของตนเองให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โรงเรียนมีการนิเทศติดตามผลการดำเนินงานตามโครงการอย่างต่อเนื่องและมีระบบครูผู้รับผิดชอบด ได้สรุปผลพร้อมกับประเมินแผนงานและรายงานผลต่อหัวหน้าสถานศึกษา
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
และคณะกรรมการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ประกอบที่ 3 โครงการร่วมระหว่างโรงเรียนและชุมชน กิจกรรมที่ดำเนินการ โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมที่ทำให้ทุกฝ่ายทั้งครู นักเรียน และชุมชนเป็นผู้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม เช่น โครงการเต้นแอโรบิก
พี่น้องครับมาออกกำลังกายกับกรมพละศึกษากันเถอะครับพี่น้อง
โครงการมือปราบน้อยตามรอยลูกน้ำ โครงการถนนสีขาว โครงการร่วมคิดร่วมทำกิจกรรมชุมชน โครงการสัมพันธ์สู่ชุมชน ซึ่งทุกโครงการที่กล่าวชุมชนให้ร่วมมือด้วย ดีเสมอมาประชาชนนักเรียน
รักออกกำลังกายคือจุดมุ่งหมายสร้างสุขมวลชน
ความพึงพอใจ
นำชีวิตทุกคนมีสุขภาพดีด้วยสิ่งนี้กินอาหารครบหมู่ได้นอนพักผ่อนและออกกำลัง
ในบทบาทและผลการดำเนินงานและชุมชนเป็นผู้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม เช่น
คนจะมีพลังมีฝันมีหวังดังใจอยากมี
โครงการเต้นแอถนนสีขาว โครงการร่วมคิดร่วมทำกิจกรรมชุมชน โครงการสัมพันธ์สู่ชุมชน ซึ่งทุกโครงการที่กล่าวชุมชนให้ร่วมมือด้วย ดีเสมอมา ประชาชนนักเรียน
รักออกกำลังกายที่ไหนก็ได้ไม่เกี่ยงที่ทางยืดเส้นยืดสายบ้างเลือดลมต่างๆหมุนเวียนได้ดีคนร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตเบิกบานแจ่มใสมีชีวิตห่างไกลจากโรคจากภัยคุกคามไม่มีอันร่างกายของคนเรา
ความพึงพอใจ ในบทบาทและผลการดำเนินงาน โครงการ ผลการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน
จะอับ
องค์ประกอบที่ 4 การจัดสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ กิจกรรมที่ดำเนินการ โรงเรียนมีการจัดทำโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์โดยมีวัตถุประสงค์ที่จัด สภาพแวดล้อมและภูมิทัศน์ใน โรงเรียนให้สะอาดน่าอยู่ หน้าเสาธงโดยครูนักเรียนมีการตรวจสุขภาพด้านต่างๆ โดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขครูอนามัย เช่น การตรวจสายตา ทดสอบการได้ยิน การตรวจสุขภาพเหงือกและฟัน การให้วัคซีนป้องกันโรคแก่นักเรียน โดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ชุมชนจัดให้
องค์ประกอบที่ 6 สุขศึกษาในโรงเรียน กิจกรรมที่ดำเนินการ 1. โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกทักษะมีความรู้ ความเข้าใจ และมีเจตคติ ที่ดีตามสุขบัญญัติ 10 ประการ ซึ่งนักเรียนทุกคนได้รับการฝึกทักษะในเรื่องต่างๆ คือ การสระผม การล้างมือ การเลือกซื้ออาหาร การไม่กินอาหารที่มีสารอันตราย การหลีกเลี่ยง
สารเสพติด การป้องกันอุบัติเหตุ อุบัติภัย หลีกเลี่ยง การพนัน การเที่ยวกลางคืน การจัดการกับความเครียด ความปลอดภัยในชีวิตและการถูกล่วงละเมิดทางเพศ นักเรียนแปรงฟันหลังมื้อเที่ยง อย่างถูกวิธี นักเรียนทุกคนไม่เป็น องค์ประกอบที่ 7 โภชนาการและอาหารปลอดภัย กิจกรรมที่ดำเนินการ 1 โรงเรียนมีการชั่งน้ำหนักเพื่อประเมินภาวะการเจริญเติบโตของนักเรียนทุกเดือน 2 นักเรียนที่ภาวะผิดปกติจะได้รับอาหารเสริมนมทุกวันทุกคน 3 โรงเรียนจัดทำอาหารกลางวัน นักเรียนได้รับประทานทุกคนโดยเน้นความสะอาดปลอดภัย มีสารอาหารครบ 5 หมู่ นักเรียนมีส่วนรวมในการประกอบอาหาร 4 สหกรณ์ร้านค้าในโรงเรียนจำหน่ายเฉพาะอาหารและขนมที่มีประโยชน์ 5 ครูอนามัยและครูประจำชั้นให้ความรู้กับนักเรียนเรื่องการเลือกซื้ออาหาร
องค์ประกอบที่ 8 การออกกำลังกาย กีฬาและนันทนาการ กิจกรรมที่ดำเนินการ 1 โรงเรียนจัดทำโครงการแข่งขันกีฬาของนักเรียนทุกปี เพื่อเป็นการฝึกทักษะการออกกำลังกายและเล่นอย่างมีกติกา 2 จัดมีโครงการเต้นแอโรบิกของนักเรียนประชาชนในวันพฤหัสบดี ซึ่งได้นำนักเรียนแสดงการเต้นแอโรบิก 3 โรงเรียนมีอุปกรณ์สถานที่ในการออกกำลังกายของเยาวชนและนักเรียนประชาชน ซึ่งโรงเรียนได้รับงบประมาณ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
SME สนับสนุน
สามารถรับชมได้ทุกวัย
จัดสร้างลานกีฬาต้านยาเสพติดจำนวน 70,000 บาท 4 นักเรียนได้รับการทดสอบสมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมพลศึกษา 5 ประกอบที่
พี่น้องครับมาออกกำลังกายกับกรมพละศึกษากันเถอะครับพี่น้อง
9การใช้คำปรึกษา และ สนับสนุนทางสังคม กิจกรรมที่ดำเนินการ 1 โรงเรียนจัดทำโครงการแนะแนว ขึ้น ส่วนใหญ่เป็น แนะแนวเกี่ยวกับระบุปัญหาด้านสุขภาพ
รักออกกำลังกายคือจุดมุ่งหมายสร้างสุขมวลชนนำชีวิตทุกคนมีสุขภาพดีด้วยสิ่งนี้กินอาหารครบหมู่ได้นอนพักผ่อนและออกกำลัง
นักเรียนและการ ดำรงชีวิต เปิดสอน ชั้นป .1 ถึงป .6
คนจะมีพลังมีฝันมีหวังดังใจอยากมี
ครูประจำชั้น ครูแนะแนวจะคัด กรองระบุปัญหาของนักเรียน แต่ละคนได้ 2. มีการจัดตั้ง คณะกรรมการเฝ้าระวังเด็กที่มีพฤติกรรม
รักออกกำลังกายที่ไหนก็ได้ไม่เกี่ยงที่ทางยืดเส้นยืดสายบ้างเลือดลมต่างๆหมุนเวียนได้ดีคนร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตเบิกบานแจ่มใสมีชีวิตห่างไกลจากโรคจากภัยคุกคามไม่
เสี่ยงทางเพศและสารเสพติดในโรงเรียน ได้ดูแลติดตามเฝ้าระวังและ องค์ประกอบที่ 10 การส่งเสริม สุขภาพ องค์ประกอบที่ 10 การส่งเสริมสุขภาพบุคลากรในโรงเรียน กิจกรรมที่ดำเนินการ 1. คณะครูในโรงเรียนเข้ารับการตรวจสุขภาพ ประจำปีที่โรงพยาบาลชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ 2. บุคลากรในโรงเรียน ได้รับข้อมูลข่าวสารเรื่องสุขภาพ เช่น ข้อมูลจากโทรทัศน์ เสียงตามสาย หนังสือพิมพ์ อยู่เป็นประจำ และได้ให้ความ รู้ถ่ายทอด
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด สาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปบางบอนเมื่อวานแว้นไปบางบอนสาวๆงามงอนบอกบอยปกรณ์ใช่ไหมเนี่ย ใส่ทองขับแว้นปากแดงดึงสกอยเฉียบขาดวอยว ปาดเปรียวเฟียวฟาวรถโดดคนดีพี่ไม่โชว์ข้าวทอบึ้มพี่ยาวก้อยเห็นกัดฟันบอกปาดลูกบอสขูดชามไล่เม็ดน็อตเหล็กโอยเชนปั๊มลอยอิตาลีอยากนั่งฟีโนเคอาท่อตีโชคพี่ใหญ่ดียังไงดีโว้ย
ใหญ่จริงไหมคะพี่คะถึงเร็วจริงๆหรือเปล่า สะใจน้องจะอยู่ยาว เป็นสกอยสาวของพี่คนเดียว